สาเหตุอย่างหนึ่งของปัญหาภัยแล้งในประเทศไทยก็คือการที่ป่าถูกทำลายมากขึ้นทุกปี เมื่อป่าหายไปน้ำก็หายไป อากาศบริสุทธิ์ก็หายไป จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าป่าหายไปเพียงหนึ่งอย่าง มีผลเสียหายตามมามากมาย หลายร้อยหลายพันอย่าง ป่ามีคุณมากมายนับอเนกอนันต์ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อย ไม่รักป่าและพยายามทำลายป่าเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทำไมคนไทยบางคนจึงกลายเป็นนักทำลายป่า คำตอบก็อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง พวกเขาไม่เคยตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของป่ามาก่อน สอง พวกเขาอาจจะรู้ว่าป่ามีคุณอย่างไร แต่เพราะถูกความโลภครอบงำ ก็จึงยินดีจะทำลายป่าเพื่อแลกกับเงินก้อนโตที่มีผู้หยิบยื่นให้